สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกไมโครโฟน ซึ่งในปัจจุบันนะครับไมโครโฟนมีให้เลือกการใช้งานมากมายทีเดียวครับ การที่เราจะเลือกไมค์หนึ่งตัวเพื่อมารองรับการใช้งานของเรานั้น เราต้องมาทำความรู้จักกับชนิดของไมค์กันก่อนครับ ซึ่งในปัจจุบันก็นิยมใช้กันอยู่ สอง ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือไมค์แบบ dynamic ที่เราเห็นใช้อยู่ในตามอีเวนต์ต่างๆ คอนเสิร์ต หรือการประชุมนะครับ และอีกประเภทหนึ่งก็คือไมค์แบบคอนเดนเซอร์ที่จะเห็นอยู่ในห้องบันทึกเสียงหรือสตูดิโอต่างๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับไมค์แต่ละตัวยังมีรูปแบบและทิศทางการรับเสียงที่แตกต่างกันอีกด้วย วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อไมค์เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานกันครับ อันดับแรกเลยก็คือสภาพแวดล้อมนะครับ หรือสถานที่ทำงานของเรานั่นเอง เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะนำไมโครโฟนไปใช้ในสภาพแวดล้อมแบบไหน ซึ่งจะมีผลต่อไมโครโฟนนั้นๆนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราใช้ในห้องสตูดิโอ ก็จะเหมาะกับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ที่ ต้องการสภาพแวดล้อมที่เก็บเสียงได้ดี แล้วก็ไม่มีเสียงรบกวน และจะทำให้เราได้รายละเอียดเสียงที่ดี ครบถ้วนและก้องกังวานชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นในที่โล่งที่มันมีเสียงรบกวนจากทุกทิศทางนะครับ แบบนี้ก็จะเหมาะกับไมค์ dynamic มากกว่านะครับ อย่างที่เราเห็นในงานคอนเสิร์ตหรือการประชุมต่างๆ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ สภาพแวดล้อมก็เป็นส่วนสำคัญอันดับต้นๆนะครับ ในการเลือกซื้อไมโครโฟนครับ จำนวนของผู้ใช้งานก็มีผลเช่นกันนะครับ เพราะเราต้องทราบก่อนว่าเราจะนำไมค์หนึ่งตัวของเราเนี่ยไปใช้งานกับคนจำนวนกี่คนนะครับ เพราะรูปแบบการรับเสียงของไมค์แต่ละตัวก็จะแตกต่างกันออกไป ตัวอย่างเช่น ถ้าเราใช้งานคนเดียวนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง ไมค์ที่เป็นแบบคอนเดนเซอร์แล้วก็ dynamic แต่ถ้ามี สอง คนขึ้นไปนะครับ การใช้งานก็อาจจะเหมาะสมกับไมค์ที่เป็นคอนเดนเซอร์มากกว่านะครับ ลำดับที่ สาม ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานครับ ว่าเราจะนำไมโครโฟนตัวนั้นไปใช้งานในลักษณะใดมากที่สุดนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการทำพอดแคสต์ ก็จะเหมาะกับไมค์ที่เป็น dynamic หรือคอนเดนเซอร์ก็ได้นะครับ หรือถ้าเราต้องการทำไลฟ์สดขายของ ไมค์ลาวาเลียก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ รวมถึงการใช้งานเช่น ถ้าเราต้องการร้องเพลงหรือทำ cover นะครับ ก็จะเหมาะกับตัวที่เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ หรือไม่ว่าจะเป็นการ cast เกมก็เช่นกันนะครับ และสุดท้ายก็ต้องดูว่าเราจะนำไมโครโฟนของเราไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์บันทึกเสียงแบบไหนนะครับ เช่นถ้าเราใช้เป็นตัวสมาร์ทโฟน หรือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ก็จะ รองรับ Audio Jack สามจุดห้า เป็นส่วนใหญ่นะครับ หรือถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง Audio Jack สามจุดห้า แล้วก็ ยู เอส บี แต่ถ้าต้องการเชื่อมต่อกับมิกเซอร์หรืออุปกรณ์บันทึกเสียงอื่นๆนะครับ อุปกรณ์ของเราก็ต้องรองรับตัวสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับใครที่กำลังเลือกซื้อไมค์หนึ่งตัวให้คุ้มค่าสุดๆนะครับ ก็อย่าลืมคำนึงถึงปัจจัยที่เรากล่าวมาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมจำนวนผู้ใช้งาน ลักษณะของงานนะครับ และก็รวมถึงอุปกรณ์ที่เราจะใช้งานร่วมด้วยนะครับ โดยทาง Audio Technica เองนะครับ ก็มีไมโครโฟนให้เลือกใช้งานอย่างหลากหลายทีเดียวนะครับ เพื่อตอบสนองการใช้งานของทุกท่านเช่นกันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถเลือกไมโครโฟนที่เหมาะสมกับการใช้งานและคุ้มค่ากับการใช้งานของเราที่สุดได้แล้วล่ะครับ